ครับวันนี้ก็มาตัดเลย ชุดนางินะครับ ที่เรารอคอยมานาน มาแบบแลกโทเค็นนะเหมือนเดิมเลย ไปฮะเริ่มสุ่มกันนะหกพันเพชรดูว่าจะออกไม่ออก เริ่มฮะรอบแรก ยังเกลืออยู่ รอบสอง รอบสาม รอบสี่ รอบห้า โอเค รอบห้าแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะรีบกดนะครับ ออกแล้ว ไม่มีอะไร น่าจะเหมานะ ผมมีโอกาสเหมา ใช่หรือเปล่า โอเคครับชุดนางิเหมานะฮะ โอเค ผมใส่ไปเลย ขึ้นศูนย์อ่ะอ๋อถ้าถ้าออกถ้าออกหรือเสื้อออก ผมว่า อ๋อถ้าออกครับโอเค โอเคเนาะหมดหมดน้อยอยู่นะผมว่านะ โอเคครับถ้าออกนะไม่ต้องแลกสรุปราคามาให้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะแปะไว้หน้าไว้หน้านี้เลยนะแล้วก็จะเขียนไว้ด้วยนะในใต้คอมเมนต์นะครับโอเคครับก็ อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับชุดสวยแล้วก็รอปีใหม่ครับนารูโตะมานะฮะรีบเก็บตังค์รีบออมเงินไว้ฮะผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นเพชร นะครับรวมหมดของนะของกิจกรรมนะนะครับอย่าลืมเก็บกันนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ